สวัสดีครับแฟนเพจมวยเด็ด789นะครับวันนี้พบกับผมมาลีบาบากับการออกทัศนะ มวยรักมวยชอบนะครับในศึก muaythai 7สีนะครับวันนี้เป็นนัดชิงชนะเลิศมวยรอบปูนเสือด้วยนะครับ เรามาดูกันที่คู่แรกยอดบัวงามลักกี้บันเทิงประเภทสูงยาวนะครับจังหวะฝีมือดีนะครับสาดแข้งแทงเข่าอาวุธมวยถือว่าครบเครื่องนะครับ ในขณะที่เพชรนำชัยสจโต้งปาจีนนะครับแข็งแรงแข็งแกร่งเดินสาดแข้งต่อยหมัดปล้ำในเหนียว เป็นมวยบู๊นะครับถ้าทรหดนี่ถือว่าใช้ได้เลยแต่วันนี้ดูว่าช้ากว่านะครับแล้วก็ชกที่ช่อง7ถิ่นของยอดบัวงามเนี่ยผมยังชอบไปที่ยอดบัวงามนะครับปลายๆน่าจะ ใช้ความรวดเร็วเอาชนะได้อย่างสนุกนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งเพชรสังวานสอสมานกาเมนนะครับมวยจังหวะฝีมือออกแข้งต่อยหมัดแรงอาวุธนี่แรงทุกลูกนะครับวันนี้มาเจอกับมหาสมุทรSD กันศาสตร์นะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือรูปร่างสูงยาวอาวุธมวยถือว่าจุกจิกแต่ถ้าทรหดดูว่าเป็นรองโดนต่อโดนเนี่ยผมยังชอบไปที่เพชรสังวานนะครับหนักแรงหนักหน่วงกว่านะครับ ต่อยท้องต่อยหน้า มหาสมุทร เร็วก็จริงนะครับ แต่ว่าโดนหนักๆไม่ค่อยได้นะครับวันนี้ยังชอบไปที่เพชรสังวานนะครับ มาถึงคู่เอกนำรายการนะครับคู่นี้นี่เป็นคู่ชิงชนะเลิศมวยรอบนะครับก้องภพวอสุขสันต์นะครับจังหวะฝีมือได้นะครับฝีมือนี่ถือว่าใช้ได้ออกแข้งแทงเข่ามีศอก ที่ถือว่าอันตรายเลยนะครับสับนับนอกได้ตลอดเวลานะครับก้องภพ แล้วก็คู่ชกเวนอมลักกี้ muaythai ก็ฝีมือแล้วก็เข่าได้นอกได้ในดีเหมือนกันอาวุธมวยครบเครื่องฟอร์มสดด้วยกันทั้งคู่นะครับถือว่าฟอร์มการชกกันกำลังมาดีด้วยกัน แต่วันนี้ยังชอบไปที่ก้องภพนะครับชอบศอกที่อันตรายนะครับวันนี้ออกได้เน้นๆนี่ ดูแล้วมีสิทธิชนะแล้วก็คว้าแชมป์มวยรอบปูนเสือไปครองเลยนะครับ3ตัวยกวันนี้ยังชอบไปที่ยอดบัวงามเพชรสังวานแล้วก็ก้องภพครับ